นี่นะครับ มานพสล้อนะครับ นี่นะครับ อยากซื้อเหรียญนะครับ ที่ยอยักษ์ไม่ตรงนะครับ อย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆยืนยันนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เพื่อนๆต้องการซื้อเลยนะครับ และเหรียญนี้นะครับ ยอยักษ์ไม่ตรงแบบนี้เพื่อนๆสังเกตกันแบบนี้นะครับ รับซื้อทั้งประเทศไทยเลยนะครับ ต้องการประมาณ 1 ล้านเหรียญนะครับ จะพยายามนะครับ ซื้อเข้าให้ได้ 1 ล้านเหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่มีนะครับ มีกี่เหรียญก็พิมพ์ใต้คลิปกันมาเลยนะครับ มีกี่เหรียญนะครับ พิมพ์ใต้คลิปกันมาเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อติก็จะแบ่งให้นะครับ เหรียญละ 10 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะซื้อกี่เหรียญนะครับ ก็พิมพ์ใต้คลิปมาเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้โบราณของแท้ซื้อตรงจากชาวบ้านทุกเหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะแบ่งให้ตีนะครับ ตีก็รับซื้อนะครับ รับซื้อด้วยนะครับ ทักมาตามสภาพนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากได้ไม่เคยได้นะครับ ก็แบ่งให้นะครับ เหรียญละ 10 บาทนะครับ รับซื้อจำนวนนะครับ 1 ล้านเหรียญนะครับ